ครับเดี๋ยวรอให้พร้อมกันนะครับ แล้วก็หยิบผ้าไตรขึ้นมานะครับ หยิบผ้าไตรขึ้นมา จกหัวจกเร่านะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา ครับขอเชิญทอดที่บนภูสายโยงวางขวางครับ เอาผ้าไตรวางอย่างเดียวครับ ผ้าไตรวางขวางที่ภูสายโยงนะครับ วางขวางนะครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข